กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาคุณแม่จันเนาะค่ะเนาะคุณแม่จันฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีปูกับผีหลาน ฝันลามกแน่ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ได้เลขดีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณแม่จันพร้อมๆกันค่ะแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่จันพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่จันสวัสดีครับครับผมเนาะโอ้ยครับผมท่านผู้ชมฝันดีแห้งครับ
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
เว้าสู่ FC ฟังหนะครับคุณแม่
ฝันว่าได้ไปนอนโอไปเถียงหน้า
ไปเถียงหน้า
ไปเถียงหน้าปูก็ไปป้าก็ไป
ครับผม
ไปนอนละบัดปูน่ะบัด ไปลูบขาลูกไผ่
เอ้าครับผม
อันแม่ยายก็เลยว่าเอ้ายังสิไปลูบลูกไผ่ก็เลยว่า
ครับ
บาดนี้ เราก็ลงมาแล้วก็ว่าไปนอนเบิ้งเราก็ไปเฮ็ดนาบาดนี้เท่านั้นเท่าพอน่ะ
ครับผม ครับผมห่วย
บาดคนมาหลายเราก็เลยขาออกหนีจากลูกไผ่เล่าว
ปูกับลูกไผ่นอนนำกันบ่ครับ
ปูก็ลูกไผ่กับ ปูพอนี่ล่ะ
อืมครับครับครับ
บ้านนี้ลูกไผ่นะกับแม่ป้า
ครับ
ต้นอ้ายเพิ่นมาเฮียงเอาปลาน้ำกันอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
กับเลยหูเมื่อได้ละบัดนี้ก็เท่านี้
เมื่อเท่านี้
เท่านี้
ว่าบ่เพิ่นบ่ได้ปู่นี่ยังมีชีวิตบ่ครับนี่
กัน ปูตายแล้วป้าก็ตายแล้ว
โอ้ตายเบิดทั้งสองแล้ว
ตายทั้งสอง
ครับ
บ้านเราก็ลูกขาเนาะ ก็น้ำเหล็กไม่ใหญ่ก็สิว่า อัน150แล้ว
คือว่า150ล่ะ
อยู่ในคนตายสองคน
คนตายสองคน
ก็เสียวศูนย์ต้องมาใส่
อืม
บ้านลูกขาน่ะก็ขาก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว
ล้านให้แล้วล้านให้แล้วครับ
บ้านนี่ก็มือน่ะก็หาอยู่แล้วลูกขาเนาะ
ว้ายเพิ่นเฮ็ดงานอยู่น่ะ
ก็สิว่าจังซี่
ครับผม150เนาะครับเนาะ
150
ครับผมครับผมนี่เห็นบ่น้องเก่งนี่น้องบ่ให้นี่
อืม
สงสัยอยากนอนเนาะครับ
แต่ว่า 150 นี่ล่ะ
FC เนาะ เลข3 ตัวตัวไหนครับ
มันอยากกินข้าว
150
150
โอ้150เนาะ
เออสองโต๊ะสองโต๊ะก็สิ50
15กับ 150 ครับผมอ่ะก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับให้คุณยายเพิ่นไปเอาหลานป้อนข้าวป้อนนมซะก่อนเนาะครับ FC เนาะ
บ่เคยฝันแต่เทื่ออาจมันสิมาก็บ่จักเลยล่ะ
อายุผู้ตาย อายุผู้ตายเท่าไหร่ครับ
เฮือนอายุพ่อปู่เท่าไหร่เฒ่า เนาะ อายุพ่อปู่เท่าไหร่
ห่วยมันบ่ครับบ่
โอ้บ่ฮู้ครับ
แล้ว 80อยู่บ่
คันมานั้นยังเยอะนี่มันเป็นร้อย
ตอนเพิ่นตายน่ะไหมครับ
อะไรเยอะนี่ตอนเราตายเราอยู่60 ปีเราตายปี519
โอ้ครับครับตายตอนอายุ60ปีเนาะ
อายุ60 ปีเต็มพอดีแต่ว่า อันพศตาย519
ครับผม อาการได้ตัวเลขเด็ดๆมาครับแม่จันของเฮาล่ะครับท่านผู้ชมให้แม่จันเอาหลานเนาะครับเนาะเอาหลานไปกินข้าวซะก่อนครับท่านผู้ชมนี่หลานน้อยนี่บ่ให้นี่ครับนี่ บ่ให้เก่งได้นี่คนเก่งหลายเนาะครับเนาะ
อืม
โอ้จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ผู้ชายหรือผู้หญิงครับนี่แม่โอ้ผู้หญิงครับท่านผู้ชม
ผู้หญิง
นี่ล่ะครับ พอที่ เสียไปแล้วเนาะมานอนนำป้าว่าซั่นครับท่านผู้ชม ก็แปลเป็นเลข3ตัวเด็ดๆไปฝากครับฝันสั้นๆครับท่านผู้ชม หลานน้อยเพิ่นก็บ่ค่อยสำบายปานใดก็ขอโทษขออภัยมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามาแหน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่จันหลายๆที่ให้เลขเด็ดๆ FC ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่จันขอบคุณค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่จันค่ะท่านผู้ชม คุณแม่จันกับฝันเห็นผีปู่กับผีหลานเนาะค่ะเนาะ ผีปู่นั้นลูบขาผีหลานค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ ตีให้เป็นเลข150 150อายุก็อายุ60ปีค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่จันเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16กันยายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกับบ่าวแอมลาทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ